วันนี้นะครับผมเอาเหรียญวัดไร่ขิง เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดง จังหวัดนครปฐมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางรู้ไหมครับทุกท่าน ถ้าเหรียญสวยๆแชมป์ๆเลยนะ ราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายนะครับผมมีการซื้อขายกันจริงนะ ราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ เราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเม็ดด้านบนนะครับผมมุมตรงกลาง บริเวณเม็ดด้านบนนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีเม็ดนะครับผมสองเม็ดนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเม็ดด้านบนเนี่ยจะเล็กกว่านะครับผมเม็ดด้านล่างเนี่ยจะใหญ่กว่าลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณเส้นลวดกระหนกด้านใน บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมตรงมุมด้านในเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนนะครับผมเป็นเส้นลวดโค้งนูนคมขึ้นมาด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับโค้งซ้อนอยู่ด้านในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดสังกตินะครับผมมุมตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดสังกตินะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงใต้เข่าท่านนะครับผมมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงใต้เข่าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดนะครับแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้าย บริเวณนะครับผมคำว่าที่นะครับผมตรงไม้เอกเนี่ยเห็นไหมครับผมจะติดกับขอบลวดนะครับผมด้านในนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ บริเวณตรงไม้เอกเนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนตรงสระอีเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะ เป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะ มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากัน บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุดสังเกตด้านหลังกัน จุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวเฉียงนะครับผมติดกับเส้นลวดยันลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดแตกแนวเฉียงเล็กน้อยนะครับผมติดกับเส้นลวดยันนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่มุมล่างอีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมตรงหัวเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอยู่มุมล่างอีกทีหนึ่งลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะฝั่งขวาตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยตรงด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดซ้อนอีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดโค้งๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะครับผมเห็นชัดลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมเขาจะเป็นเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดบางคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมาเยอะเนี่ยยังคมลักษณะแบบนี้เลยนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะอันนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนั้นรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะอ่าอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายด้านบนนะลักษณะการเลื่อยเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางลักษณะการเลื่อยนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้จดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งขวาด้านบน ลักษณะการเลื่อยนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะเห็นชัดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะมุมนะตรงกลางฝั่งขวานะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะแต่ถ้าสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดจะแพงนะราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายเลยนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับผมที่ติดตามทุกช่องทางสวัสดีครับผม